สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้อยู่กับ Grow Garden อีกแล้วเช่นเคยนะ วันนี้จะมารีวิวนี่ครับทุกคน Black Bat Flower นะทุกคน Seed นะเป็น Seed นะครับทุกคน ชื่อ Black Bat Flower โอ้โหค้างคาวดำเหรอ ดอกไม้ค้างคาวดำนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ออกก่อน ไอ้เจ้าพวกนี้มันตัวใหญ่อุตะเกินไปนะ บังหน้าฉันเกินไปแล้ว อุ้ย อันนี้ก็ใหญ่เกินอีก ทำไงดีเนี่ย มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย งั้นเราก็เปลี่ยนอีก เป็นอันที่หนึ่งนะฮะ อันที่หนึ่งเล็กสุดแล้ว โอเค อันที่หนึ่งนี่น่ารักตะมุตะมิ เห็นไหมครับ อาจุ่มอาจิ๋มมากเลยฮะ โอเค มาปลูก Black Bat Flower กันดีกว่าทุกคน นี่ฮะ วางไปเลยปุ๊บ อ่า ก็วางลงไปแล้วนะ เป็นต้นระดับอะไรเอ่ย ต้องมาดูกัน น้ำรดน้ำต้นไม้ watering can อุ้ย มันไม่เล็กจังเลย เล็กมากเลยนะเนี่ย อุ้ย โตไวมาก ทุกคนดูสิ อุ้ย ต้นเหมือนแบบว่าต้นเหมือน ต้นเหมือนต้นแบบริมน้ำเหมือนทุกคน เหมือนต้นใบบัวเลยอะดูดิ อู้โตไวมากครับ แล้วทำไมเราถึงชี้ไม่เห็นขึ้นอะไรเลย ไม่เห็นขึ้นแบบ stat ขึ้นมาเลยนะฮะ ไม่มีขึ้นอะไรเลย What the hell What do you mean รดน้ำไปอีก รดเรื่อยๆ อ่า รดไปรดไปรดไป นี่ เออ แล้วตอนนี้นะฮะ อีเวนต์ใกล้จบลงแล้วนะครับผมสำหรับฮาโลวีนนะอยู่กับเรามาเกือบหนึ่งเดือนด้วยกันเลยนะ ฮาโลวีนนะครับ เดือนนี้คือเดือนฮาโลวีนเลยนะฮะ ก็น่าใจหายเหมือนกันนะ อยู่กันมานานแล้วนะทุกคน โอเค เราก็มาเล่นส่งท้ายหน่อยดีกว่า กดไปเลย ปึ๊บปึ๊บ มีอะไรบ้างเนี่ย อืม เอาตรงนี้แล้วกัน จึ๊บ นี่ไง โอ้โห โชคดีจังเลยเจอแล้วหนึ่งอัน ต่อไปก็ อุ้ย ได้เป็น zombie fruit มานะฮะ เอาเฮ้ย เผลอกด เผลอกดไปเมื่อกี้ โอ้ เสียดายเลย นี่เลยขุดไป ปึ๊บ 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 โอเค นี่ฮะ โอ้ ได้กล่องมาอีก สวยงาม ต่อไปตรงนี้ ผมชอบตรงนี้หรือเปล่า อ่า จริงๆด้วย อือหือเรานี่มันเดาแม่นจริงๆเลยเสียดายนะ หมดไปก่อนเลยนะครับผม ไม่เป็นไร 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 ออกหน้านี้ก่อน โอเค มามามา นี่ฮะ ตรงนี้นะครับทุกคน เห็นไหม มันให้เราทำ quest ง่ายๆเลยนะทุกคน แค่เอาผักมาใส่นะ ตามที่มันต้องการนะครับ โอ้โห บอกเลย ได้ของเยอะแน่นอนเลย เดี๋ยวลองมาใส่มันดีกว่า ลองใส่ดู ลองใส่ดู ระหว่างรอต้นนี้โตนะ อ่า เดี๋ยวเราเอานี้ออกไปก่อน ปุ๊บปุ๊บ มีเมล็ดอีกมาหลายเมล็ดเลยให้ผมรีวิวอีกเยอะเลยนะฮะ นี่ อ๋อ Black Bat เป็นแค่ระดับ rare นะทุกคน ระดับ rare นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรารอผลโต ระหว่างรอผลโตเรามาหาของให้มันดีกว่านะ หาของให้ ให้กับฟาร์มนี้ในการทำนะฮะ โอเค เริ่มแรกก็นี่เลยฮะ ปุ๊บ ดอกนี้ มีแน่นอน budless mushroom นี่เลย เอามาใส่เลยฮะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเจอแล้ว ใส่ลงไป submit ต่อไปเป็น โอ้ budless mushroom เต็มไปหมดเลย แล้วก็ corn อ่า เดี๋ยวเราเอา budless mushroom มาใส่นะฮะ มันจะได้ของมา ทุกครั้งที่ใส่เราจะได้ของมาเลยนะ โคตรดีเลยนะทุกคน โอเค เก็บไม้หมดเลย มีต้นอะไรเก็บไม้หมด อ่า นี่ พอใส่แล้วเป็นไฟสีฟ้า สวยงาม นี่ มีอีเวนต์ให้เราทำระหว่างรอด้วยนะ ดีมากเลย โอเค อ่า ปุ๊บ นี่ไงได้ห้าสิบ corn ต่อไปเป็น เอ่อ jack-o'-lantern ตรงนี้อีก โอ้โห เรามีไม่พอดิ ปัญหาคือเรามีไม่พอนะ submit ไป นี่ใครปลูกเยอะๆนะ ใครปลูกหลายๆต้นนี่คือสบายเลยทุกคน อ่า ใครปลูกหลายๆต้นนี่คือชิวๆเลย Jack O'Lantern อีกแล้ว อือเศร้าใจนะ เรามีของแค่นี้ โอเคงั้นทำแค่นี้แหละ ไม่เป็นไร ขี้เกียจเปลี่ยนสวนแล้วนะครับผม กลับไปที่นี้เหมือนเดิม โอ้โห แล้วต้นนี้มันเรืองแสงได้ดูดิ โคตรสวยเลยอะติดช็อคทีนี่แบบโคตรสวยทุกคนดูดิ โอ้โห ผีอย่างสวยเลย อ่ารอตัวนี้โตนะรดน้ำไป ปุ๊บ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  อืม อันนี้ตัวที่ผมภูมิใจที่สุดในสวนนะ คิซึเนะแดงนะฮะ คิซึเนะแดงนี่ครับผม คิซึเนะแดงติดโก โห บอกเลยครับ โคตรเฟี้ยว โคตรเจียว โคตรจ้าว รดน้ำลงเรื่อยๆนะฮะ ปุ๊บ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  เอาไปรดไปเรื่อยๆเลย นี่เลย โจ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 อันนี้รดตั้งนานแล้วไม่ อันนี้เหรอ ยังไม่โตเลยเนี่ย ชีวิต ฉันทำยังไงให้มันโต เออ ทุกคน ผมอยากให้มีแบบมี item ที่แบบว่า คลิกที่เราคือโตทันทีเลยอะมันจะดีมากๆเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนี้ดีกว่า นี่ ตรงนี้ นี่ เราได้อันนี้มาใหม่รั้วใหม่นะฮะ เป็นรั้วพิเศษ นี่ โอ้โห เฮ้ย เหมือนอย่างกับสุสานเลย ไม่เอาละ น่ากลัวเกินนึกว่าอยู่ในสุสาน อันนี้ดีไหม อันนี้ก็ อันนี้ดูเชยไปหน่อย อืม มีอะไรอีกบ้าง อันนี้ โอ้โห อันนี้ดูอย่างกับกรงขัง เปลี่ยนอัน เปลี่ยนอันใหม่ นี่ดีกว่า อันนี้แหละ นี่ fairy light โอ้โห ทุกคนดูสิ เหมือนเราอยู่ในเทศกาลเลย โอเค สวยงาม ส่วนไอ้ตัวนี้ผมจะเอาออกแล้ว นี่ รกชิบหายเลยดูดิ แท่นวางวางไว้ตั้งนานแล้ว แต่ก็สวยดี รอมันโต รอมันโต นี่รดน้ำไปเรื่อยๆ ปั๊บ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 โตสักทีเหอะ ขอร้องละฮะ เจ้าต้น Black Bat Flower ชอบชื่อมากเลยนะ ชื่อมันเจ๋งดี โอเค เรานี่ไป ปุ๊บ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  รดน้ำไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็ เอ่อ แป๊บนึงนะ เราต้องรอใช่ไหมเนี่ย เออ ใช่ใช่นี้ได้ มีอันนี้นี่หว่า watering can เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ sprinkler sprinkler ใช้เป็น basic sprinkler นะในการช่วยด้วย ปุ๊บ จะได้ไวขึ้นนะฮะ นี่ โอเค แล้วก็รอแล้ว แค่นี้ก็รออย่างเดียวนะทุกคน ว่ามันจะโตนะครับ ระหว่างรอนี่ เออ ทุกคนผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้มันโตไวๆนะ ทุกคนลองใช้สูตรนี้ดู ทำการ นี่ เปลี่ยนสล็อตนะครับผม ปึ๊บ เปลี่ยนไปเลยครับสล็อต โอเค เปลี่ยนแล้วก็รอนะ รอไปสักสิบนาทีก็ได้อะไรอย่างงี้นะ ถ้าเกิดต้นไหนมันโตช้าๆมันจะโตไวนะ นี่คือเทคนิคเลย เทคนิคขี้โม้ของผมเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราทำการนี้ก่อน โอ้ยโตโตโตมันโตเต็มหน้าเราเลยเมื่อกี้ โตเต็มหน้าเราเลยอย่างไวเลย โอ้รอมันโหลดก่อน นี่ฮะสวนหลักผมสวนหลักผมอย่างกับป่าดงดิบ โคตรรกเลยทุกคนเอ้ย รกซะผมแบบไม่กล้าเล่นเลย รกจัดเลยป่าดงดิบชัด ไม่กล้าเล่นจริงๆนะ ระหว่างนี้เรามาเติมนี้ดีกว่า เติม เอ่อเขาเรียกอะไรนะ watering can นะ เติมของทั้งหมดเลยพวกนี้จำเป็นมาก เพราะว่าเราใช้ไปเยอะมากแล้วแถมไม่ได้เอากลับคืนมาเลยนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นประจำแล้วเดี๋ยวนี้ game นี้ game นี้ก็คือไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วนะทุกคน เนื่องจากว่ามันตามไม่ทันนะ ของเยอะเกิน แล้วก็ตามไปก็นั้น เพราะมันสุดท้ายก็เดิมๆก็วนอยู่ที่ปลูกสวนปลูกสวนเหมือนเดิมนะ แค่มันเปลี่ยนหน้าตารูปลักษณ์ของผักผลไม้แล้วเฉย เหมือนเราโดนหลอก ให้ให้ให้จมอยู่กับโลกมายานะ อ่า โอเค ปุ๊บ รอหนึ่งนาที โอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนต้นไม้โตเต็มที่เลยแล้วกันนะทุกคน วับเชบดึงจึงจึง ต่อหนึ่ง ชึบ รอจนมืดมั่มค่ำลงนะทุกคน นี่ฮะ มาแล้วผม Black Bat นะครับผม นี่ฮะ ดอกไม้ Black Bat นะ โตแล้ว โอ้โห กว่าจะโตนะ ผมนั่งขี้นะ อันนี้ผมไปขี้จริงทุกคนตอนระหว่างตัดนะ แต่ทุกคนคิดว่าแบบมันวาร์ปไปไวๆใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังก็คือผมไปนั่งขี้มานะ <laughs> รอมันโต โอเค มา เรามาเก็บเลยดีกว่านะ มีหลายดอกมากเลย เก็บมาเลยแล้วกันสองดอก นี่ทุกคนหน้าตาแบบนี้ สวยดีนะ สวยมากเลยครับทุกคน แต่ bat มันมันเหมือน bat ตรงไหนไม่เห็นเหมือนเลย แต่ก็โอเคนะครับ หน้าตาไม่แย่เลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาขายดูดีกว่า อันนี้ราคาสองกิโลนะ กับราคาหนึ่ง หนึ่งกิโลกว่านะฮะ โอเค มาดูดีกว่าราคาเท่าไหร่ ปุ๊บปุ๊บ how much how much แสนหนึ่งเฮ้ย ทุกคนครับ <coughs> ขอคืนน้ำลายก่อน ราคาคือแบบ ราคามันมันคือมันแบบมันแปลกๆมากเลยทุกคน คือผมผมงงกับราคามากเลยนะ ไอ้ต้น ไอ้ต้นแป๊บนึงนะ มันมีต้นหนึ่งที่มันเป็นระดับ mythical นะทุกคน อยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ราคาแค่หลักหมื่น แต่นี่ราคาหนึ่งแสน แถมออกสามดอกด้วยฮะ ราคามันเวอร์ มันราคามันฉีกขนาดเหนียวเนี่ย ตัวนี้มันโคตรเวอร์เลยทุกคน Black Bat Flower ทุกคนนี่ฮะ ใครได้มานี่ก็คือปลูกเลยทุกคน ผู้เล่นใหม่นี่คือควรมีมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ เก็บมาเลย เอามาขายได้เลยนะทุกคน นี่ฮะ ออกมาออกดอกออกผลเยอะมากครับ แถมราคาก็ดีด้วย ไม่น่าเชื่อนะ ราคามันแบบมันฉีกขนาดนี้นะมันแค่ระดับ rare นะ ระดับสี ระดับสีฟ้านะทุกคน โกงจังวะ ผมได้มาจากไหนวะนี้ผมไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจนะ ผมได้มาจากไหนไม่รู้ น่าจะได้มาจากการสุ่มขุดขุดสุสานหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นงานนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราทำการเอามาขาย ลองดูราคาอันที่ต่ำที่สุดนะ อันนี้ฮะ ปุ๊บ หนึ่งจุดหกกิโลนะ how much ดูดิหกหมื่นโอ้โห ราคาคือแบบเวอร์จัดนะทุกคน ราคาคือเวอร์มากเลยครับ ราคาเป็นแสนนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่คราวหน้าทุกคนเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ